สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยฮะธรรมะยามเช้า วันนี้ เราจะมาคุยกัน ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ ในเรื่องของ สังโยชน์สิบ สังโยชน์สิบ นะแปลว่าอะไรนะครับ สังโยชน์ สิบก็คือกิเลส สิ่งที่ทำให้ใจเศร้าหมอง ทำให้รับคุณธรรมได้ยาก ที่ กิเลสที่มัน ผูกมัดใจสัตว์ ธรรมะหรือสิ่งที่มัดสัตว์ไว้กับทุกข์ น่ากลัวนะครับ สิ่งที่ผูกมัดร้อยรักสรรพสัตว์ทั้งหลายให้ผูกติดอยู่ กับความทุกข์ ทำให้ไม่สามารถสลัดหลุดออกมาได้ อันมีอยู่สิบประการนะครับนะตัวแรกเลยก็คือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาสีลัมพตปรามาส สี่กามราคะ ห้าปฏิฆะหกรูปราคะ เจ็ดอรูปราคะ แล้วก็ข้อที่แปดฮะมานะ ข้อที่เก้า อุทธัจจะ สิบอวิชชา นะสังโยชน์สิบนะครับ ล้วนเป็นสิ่งที่ร้อยรัดผูกมัดสัตว์ไว้กับทุกข์ อีกทั้งขัดขวางการเจริญธรรมทั้งสิ้น นะนี่คือความหมายคำว่าสังโยชน์สิบ พระโสดาบัน ละสังโยชน์สามข้อต้นได้ พระสกิทาคามีละสะละ สังโยชน์สามข้อต้นได้และทำสังโยชน์ข้อสี่และก็ข้อห้า ให้เบาบางลง นะพระอนาคามีครับ ละสังโยชน์ห้าข้อต้นได้ ทั้งหมดเลยนะฮะ หรือเป็นภาษาบาลีสันนิกิตโอลัมภาคาโอลัมภาคิยาสังโยชน์ห้า ได้หมดนะครับ พระอรหันต์ ละสังโยชน์ทั้งสิบข้อ บรรลุเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันนี้เป็นสิ่งที่ มีหลักฐานอ้างอิงนะครับอ้างอิงจากสัมปสาทนิยสูตรหัวข้อที่แปดสิบห้า ที่พระองค์ ตรัสแสดงไว้ ของจริงนะฮะ ไม่ได้ตั้งใจจำแนกแยกแยะเพื่อไปให้เกิดการยึดถือในฐานะ ต่างๆแต่อย่างใด แต่จุดประสงค์ต้องการจำแนกแจกแจงให้เป็นเพียง เครื่องเครื่องสำรวจตัวเองนะครับนะตัวนี้ตัวสำคัญ เพื่อเป็นเครื่องรู้ เครื่องระลึกนะฮะเครื่องเตือนสติ ให้เห็นโทษ ของธรรมอันให้โทษต่างๆอีกทั้งลำดับความยากง่ายหรือความละเอียดอ่อนในการดับไป หรือ ในการ เลิกลดละเสีย ซึ่งในธรรมนั้นๆแม้ในคฤหัสถ์ นะเพื่อรู้และ ลดละ ในเหล่าสังโยชน์ที่ทำให้จิต ขุ่นมัว จนรับคุณธรรมได้ยาก นะบางประการลงไปได้ ลงไปบ้างเนาะก็เพื่อให้พบกับความสุขสงบ ได้ตามควรฐานะแห่งตน เมื่อมีเครื่องรู้เครื่องเตือนสติเพื่อลดละในธรรมอันให้โทษเหล่านี้ลงไปได้บ้างลงไปไปบ้างนะครับ อ่ะนี่คือความหมายและก็เจตนา นะที่ พระพุทธองค์นะฮะ นะท่านได้ตรัสแสดงไว้ไม่ได้ตั้งใจจะจะจำแนกแยกแยะ นะ เพื่อไปให้เกิดยึดมั่น ถือมั่นเนาะ นะเหมือน พระภิกษุนะฮะ ถ้าจะเป็นพระโสดาบันพระเหมือนกันนะฮะ <laughs> ก็ต้องทำสังโยชน์สามข้อได้ พระสกิทาคามีก็ต้องทำสาม <coughs> สังโยชน์สามข้อต้นได้แล้วก็ทำสังโยชน์ข้อที่สี่ข้อที่ห้าได้บ้าง นะเบาบางลง นะก็เป็นพระสกิทาคามีแต่ถ้าเป็นอนาคามี ก็ทำสังโยชน์ห้าข้อ ห้าข้อต้นได้หมดเลย นะ เออเขาเรียกว่าภาษาบาลีก็คือโอลัมพะโอลัมพาคีคิยะสังโยชน์ห้าได้หมด นะอันนี้ก็คือ อ่าแล้วก็พระอรหันต์นะทำสังโยชน์เบื้องสูงได้ อ่า อีกห้าข้อเพิ่มเติม นะก็จะเป็นพระอรหันต์ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปแบ่งชนชั้นวรรณะพระภิกษุนะฮะ แตกต่างก็ตรงตำแหน่งหน้าที่เท่านั้นเอง นะก็ต้องมี พระบวชเยอะนะฮะสี่แสนกว่ารูปเนี่ย ก็ต้องมี คณะบริหารดูแลนะครับ ให้ องค์กรสงฆ์นะฮะ ทั้งประเทศสี่แสนกว่ารูปนี่อยู่ใน กฎกติการะเบียบวินัยนะประมาณนั้น นะไม่ได้ มีเจตนาอะไรถ้าไม่มีผู้ปกครองเลยนะฮะก็จะเกิดความวุ่นวายโกลาหลพอสมควร เช่นเช่นเดียวกันฮะพระพุทธองค์ก็เป็นห่วงเหมือนกัน นะที่ ต้องการ นะเป้าประสงค์ก็คือว่า ต้องการจำแนกแจกแจงให้เป็นเพียงเครื่องสำรวจตัวเอง เพื่อเป็นเครื่องรู้เครื่องระลึกเครื่องเตือนสติให้ให้เห็นโทษนะของธรรม อันให้โทษต่างๆนะไม่ได้มีเจตนาเอ้ยฉันเป็นพระโสดาบัน ฉันเป็นพระอรหันต์ฉันเป็นพระสกิทาคามี นะพระอนาคามีอะไรเนี่ยฮะนะสี่ตำแหน่ง นะทางธรรม นะทางโลกก็ว่ากันไปนะครับ <laughs> เจ้าคณะ อะไรพระสังฆราชใช่ไหมฮะเจ้าคณะภาคเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบล ก็ว่ากันไปนะครับอันนั้นคือ ในเรื่องของการบริหาร management นะฮะเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อย นะให้องค์กร สี่แสน กว่ารูปเนาะ สี่แสน กว่าองค์ <laughs> ไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องน้อยนะไม่ใช่เรื่องเล็กๆอ่ะทีนี้นี่คือสังโยชน์สิบนะครับนะ เพื่อ นะให้ หลายคนก็อาจจะสับสนอยู่ เอ้ยเอ๊ะฉันจะเชื่อใครดีอันนั้นก็ดีอันนั้นก็ดีนะครับ นะเดี๋ยวเรามาคุยกันในเรื่องของสิบหัวข้อ